วันนี้ตั้งแต่เช้ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่สำนักงานสลากครับก่อนที่เราจะไปดูความวุ่นวายที่ว่านี้ไปดูการประกาศผลรางวัลวันนี้กันก่อนครับ วันนี้เลขที่ออก 90 นะครับเลขท้าย 2 ตัว 90 ครับส่วนรางวัลที่ 1 คือ 070935 ครับใครที่เป็นเศรษฐีหน้าใหม่เป็นเศรษฐีนีหน้าใหม่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนความวุ่นวายที่พูดถึงนะครับวันนี้เนี่ยมีกลุ่มคนพิการจาก 10 จังหวัดมากกว่า 100 คนครับเดินทางไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้มีการจัดสรรโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่มให้กับคนพิการ โดยมีพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นผู้รับหนังสือ ด้านนายกสมาคมพัฒนาคนพิการและผู้ด้อยโอกาสบอกว่าปัจจุบันทางสมาคมได้รับโควต้า 15 เล่มเล่มละ 100 ใบแต่จำนวนสมาชิกมีอยู่ทั้งหมด 20 คนทำให้การกระจายสลากไม่เพียงพอต่อความต้องการ ดังนั้นทางสมาคมจึงต้องการให้สำนักงานสลากจัดสรรโควต้าสลากเพิ่มให้แก่สมาคม 50-100 เล่ม และถ้าเป็นไปได้อยากให้เพิ่มโควต้าให้คนพิการทั่วประเทศเป็นรายบุคคลคนละ 10 เล่มครับ
โควต้าที่ได้มานี่ก็ตอนนี้ของสมาคมของผม15 เล่มครับ ก็อยากมาเป็นตัวแทนให้เพิ่มทั่วประเทศนี่แหละครับจะได้เพิ่ม สัก50 เล่มก็ได้ครับผม ครับ50 หรือ 100ก็ได้ครับ และ
ด้านนายอำนวยพรเกิดพุ่มประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะนำเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมการสลากเพื่อพิจารณากันต่อไปครับ
ฮะเรื่องนี้เพิ่งเข้ามาก็เข้าไปกระบวนการขั้นตอนตามขั้นตอนไปคณะอนุว่ากันไปนะครับ ตามขั้นตอนเราก็ต้องมาดูว่าความเป็นไปได้ขนาดไหนนะครับ
ส่วนนายธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกบอร์ดสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าทางสำนักงานสลากได้กำหนดพิมพ์สลากออกมาสูงสุดงวดละไม่เกิน100 ล้านใบนะครับหรือว่า1ล้านเล่ม โดยจะจัดสรรโควต้าให้กับสมาคมมูลนิธิหรือว่าองค์กรการกุศลต่างๆที่มีอยู่กว่า 1,000 องค์กรประมาณ32 ล้านใบ และที่เหลือ68 ล้านใบจะเปิดให้ซื้อจองผ่านระบบธนาคารสำหรับประชาชนที่เคยลงทะเบียนเป็นผู้ค้าเอาไว้ โดยมีราคาเฉลี่ยที่ 70 บาท 40 สตางค์ต่อใบ ซึ่งสลากทั้งหมด 100 ล้านใบนะครับจะถูกจัดสรรให้กับคนที่ได้รับโควต้าสลากรวม 200,000 รายเฉลี่ยรายละไม่เกิน 5 เล่มหรือว่า 500 ใบครับ